สวัสดีครับ มีจอบอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องไปถมห้วยครับ กัปตันพงกันมาแล้วขับแต่รถอย่างเดียวมึงดูหน้ากระจกรถไหม ไม่โค้ไหม
อ่อนบ่รู้ว่าบ่เสร็จ
มือเสร็จให้จ้าเทียยันยันอยู่ยันในปรับอยู่
โอ้มันนั่นคำมันนั่นคำ
กัปตันนะ มึงดูแล้วครับพี่น้อง
เอาย่างรถเข้าบ้านจะปั่นรถน้ำมันก็เลยเบิดโอ้ย
เช็ครถเช็คล้าพร้อมออกครับ
เออ มันเดือดร้อนกันอยู่
ทดสอบลองเสียงของมัน
มาแล้วครับเช็ครถเช็คล้าแล้วพี่น้อง มันหน้ากระจกรถเขารถ
แต่ว่ามันบ่ติดแล้ว
เช็คข้างบนนะ
โอ้ย
แต่ขนาดมื้อนั้น
เดี๋ยวเสียเบื้องหน้าโซเฟอร์ด้วยครับเบื้องหน้ากระจกรถเลยเบื้องหน้าเบื้องหน้าโซเฟอร์พร้อม
มื้อนั้นไป ถ้าขนาดไปมื้อนั้นมันก็ยังได้พ่วงเนาะ
จอดตัวนี้เลย
ขนาดลงจากรถแท้ๆยังได้พ่วงนะขนาดสตาร์ท
ยังบ่ติดบ่
โอ้ยยังไงกูเงี้ยๆลงมาขี้ดินกูที่หัวเพิ่นเป็นคือบ่บอกมันยกกระโปรงขึ้นน่ะ
ที่เหม็นหรอวะ
หนูตาย
ตายจริงๆ
เช็ครถเช็คลาครับผมก่อนลุยงาน
สงสัยวะ ผ่าน
หนูตายวะ
สงสัยวะ ถือว่าล่มไตเลย
คุณห้อยมันนะ ห้อยหนูเรียน ขึ้นมาได้ด้วยแต่อย่ากัดสายไฟก็พอ
ขำอยู่บ่หรือ
หามาอยู่แล้ว
เดี๋ยวลองก่อนดีป่ะ
ว่าแตะมื้อนั้นเขาเอาไปก็ยังได้ถอดหมอมาพ่วงเนาะ
พูดเอามันคำเลยเนาะคำครับเลย
เออ
พี่น้อง
เดี๋ยวแล้วอาทิตย์หัวจะเป็นอยู่
รถเช็คลาก่อนครับผม เป็นจังได เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งหน้างานครับ
โอ้คุณส่งไฟแห้งอยู่เอา
ไฟแห้งก็สิติดตัว ปวดของว่าแล้ว
ครับเรียกว่า
แห้งซื้อแต่ใดไปบ่ถึงอ่ะ
ไฟบอกว่า
เรียบร้อยพี่น้องบ่ติด
ถอด หมด
ก็ยังว่าไปบ่ถึงยังว่าห่วยแต่มื้อนั้น
จอดโดนแล้วเนาะ
มันขี่รถไปแท้ๆก็ยังได้จอดเนาะ
เรียบร้อย จอดโดนไล่ บ่ติดซ้ำ เอาพ่วงกันพี่น้อง ไปพ่วงเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง หน้างานกันด้วยครับ เดี๋ยวไม่โค้ขึ้นนั่นเลยแล้วครับผม เจ้าเศรษฐีพร้อมลุยงานครับงานจอบมื้อนี้ กัปตันพงว่ามือเดียวต้องแล้ว แล้วเนาะมือเดียวแล้วเนาะ
แล้วแล้วแล้วเดียว
<laughs>
ว่าเขาเตะ
พอเก่าพอเก่า ไป แล้วไปเจอกัน บ่อดินครับผม ไปเจ้าเศรษฐี ร่ำรวยเดินทางปลอดภัย เฮงๆรวยๆ ไปแล้วครับแล้วไปเจอกันที่บ่อดินครับผม ไปไป ถอดบอแล้วครับกำลังเอา เจ้าเศรษฐีลงรถ เทรลเลอร์ครับ เอาเจ้าเศรษฐีลงไอ้ผง อ่ะ เสียวเนี่ย ลงแล้วลงแล้ว ฝีมือนะครับเรื่อง เอาไมโครลงเทรลเลอร์นี่บ่ธรรมดาอีกนะครับ ตันพงครับ โอเค ไปแล้วครับไมโครเขา เข้าบ่อดินแล้ว ตรงมาเลยตรงมาเลย ตรงมาพี่ตรงมาพี่ ตรงตรงตรง ตรงมาตรงมา ตรงตรง มือใหม่ครับ มามาเดี๋ยวขับให้ มาเดี๋ยวขับให้
ดึงกับว่าจากไป
เออมันนั่นนั่น
มันเหมือนจับทาง
นะครับเข้าบอดิ้งกันครับ ครับถึงบ่อดินแล้ว มีแล่นอยู่สองคันครับผม เป็นการแล่นบ่ไกลครับ ถอยไปถมห่วยห่วยขาด แล้วอีกคลิปอีกคลิปหนึ่งสิเฮ็ด สิเฮ็ดไอ้ หมองที่หมองที่ให้เบิ่งนะครับเด้อสิให้เบิ่งหมองห่วยที่มันขาด สิเอาดินไปลบไปถมครับผม นี่ก็กัปตันพงก็ เบิกทางอยู่ครับ บ่อนี่เขาเคยมาเห็นแล้วครับผม บ่อดินบ่อนี่ นี่เขาก็มาเอาเพิ่ม เจ้า Kobelco สองร้อย x m ครับผม ขีดแปด ตูดสวยๆครับผมตอนนี้ก็ยังตูดยังไม่ได้ร้ายเป็นใดดอกตอนนี้ตูดยังสวยๆอยู่ รถไถก็เคลียร์ทางไม่ถ่ายแล้วครับ เพิ่งเริ่มมีงานครับผม แต่นี่ก็เป็นงานจ็อบซิดอกเป็นงานถมฝายครับ กักกักน้ำ บางหันน้ำมาไหลเด็กฝายขาดครับก็ต้องเอาดินไปถม นี่ก็เลยเป็นงานด่วนครับ เบิด เบิดนี้แล้วก็สิพาพี่น้องไปเกี่ยวเขาเด้อบัดนี้ เดี๋ยวดั้มซิ่งพาเลาะก็มีรถเกี่ยวนะครับเดี๋ยวสิอัปเดตรถเกี่ยวให้พี่น้องเบิ่งดอก เกี่ยวใส่เกี่ยวทางใดครับผม เป็นรถเออคูโบต้า อี ซี เจ็ดสิบ จี ครับผม ออกมาปีไกลเกี่ยวได้ประมาณร้อยกว่าชั่วโมงครับ ทีนี้ก็สิลุยต่ออีก หาเงินส่งค่างวดครับผม หาเงินส่งงวด งวดกับงวดหลายปีพี่น้องใจซอยในเด้อ ไม่รู้จะได้ค่างวดว่ารู้ปีนี่เขากะบ่ค่อยหลายครับรถเกี่ยวก็หลาย รถเกี่ยวอ่ะ หลายครับ มีงานแมคโครก็เฮ็ดแมคโครไปครับมีงานเกี่ยวเขาก็เกี่ยวเขาไป มันมีงานนอกก็ไปหาเลาะแถวกรุงเทพครับผม เฮ็ดทุกอาชีพครับมันได้เงิน เฮ็ดทุกงานมันได้เงินครับ ป่าเขาดงนี่เรามือนี่ ถ้าพี่น้องเขาป่าเขาดงครับ โอ้ยดังดีจังเนาะ จี พี เอส นี่พี่น้อง เห็นไมโครวุ่นๆอยู่ครับ เจ้า เอช เค ของเขาเจ้าเศรษฐีครับ ตั้งชื่อเจ้าเศรษฐี เทียพาเขามั่งเขามีครับผม เคลียร์ปลาอยู่ ดาบสวยๆพี่น้อง เคลียร์หาเคลียร์ลิงใหม่ออกก่อนครับที่ขุดดิน สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้ช่วงนี้ก่อนนะครับติดตามคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังน้ำกันครับ สวัสดีครับ